สวัสดีทุกคน วันนี้วาจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งสินค้าเกาหลีกันค่ะ ไม่ได้พาบินไปเกาหลีนะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ Mill Place ค่ะ ที่โครงการ Mill Place นะคะ เขามีซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีค่ะ ซึ่งซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะ ก็ยกเกาหลีเนี่ยมาไว้ที่อุดรธานีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะวันก็อยู่ที่นี่แล้วค่ะ Bora Korean Mart นะคะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีในอุดรธานีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาช้อปปิ้งอาหารขนมอุปกรณ์เกาหลีกันที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวตามมาเข้ามาเลยนะคะ พอเข้ามาในร้านนะคะ มุมแรกที่เราเจอเลยก็คือขนมเกาหลีค่ะ ขนมเกาหลีมีเยอะมากเลยนี่ อันนี้น่ากินมากนะคะ แล้วก็นี่ตัวนี้เคยกิน อร่อยมากเลย นี่ตัวนี้ค่ะเปเปโลของลอตเต้นะคะ อันนี้เป็นอัลมอนด์นะ ซึ่งตัวนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ กับตัวนี้พี่เขาบอกว่าขายดีมาก มันคือชีสบอลค่ะ มุมนี้ค่ะเป็นมุมไอเทมเกาหลีค่ะ อันนี้ทุกคนคุ้นๆไหมเอ่ย มันคือหม้อรามยอนค่ะ นี่อุ้ยมีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเลยนี่ใครอยากกินแบบเดี่ยวๆนะคะ อยู่บ้านคนเดียวกินไซส์เล็กก็ได้นะคะ หรือว่าต้มใหญ่ๆกินเป็นครอบครัวนะคะ เหมือนในซีรีส์เกาหลีนะคะ ที่เขาชอบยกมาตั้งไว้แล้วก็กินด้วยกันนะคะ แล้วก็นี่ของคู่กับ อาหารเกาหลีต้องมีตะเกียบกับช้อนเกาหลีค่ะ กินแล้วฟินมากอุ้ยชามอย่างนี้ก็มี เวลากินนะคะ ต้องมีชามอย่างนี้นะคะถึงจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วย โอ้ อันนี้ก็คือ ชามหินเกาหลีค่ะ ตัวนี้เนี่ยคะเห็นทุกคนเนี่ยถามหากันมาเยอะมากว่า ซื้อที่ไหนที่นี่มีขายนะคะ ที่ Bora Korean Mart นะคะ ชามหินนี้เอาไปทำแบบแกงเกาหลีหรือว่าใส่บิบิมบับกินก็ได้นะคะ กินแล้วได้ feel นะคะ กินไปดูซีรีส์เกาหลีไปนะคะ สุดยอดมากนะคะเนี่ยมีจานรองด้วยนะคะ รองมาอย่างนี้เลย อีกมุมหนึ่งที่ชื่นชอบนะคะ ก็คือมุมของบะหมี่เกาหลีค่ะ ปกติวานชอบกินบะหมี่เกาหลีมากโดยเฉพาะยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อซัมยังนะคะ แต่ว่าที่นี่มันมีมากกว่ายี่ห้อซัมยังค่ะ มีแบบดูดิกิมจิราเมงนะคะ ตัวนี้นี่จาจังเมียนนะคะ เป็นบะหมี่สีดำของเกาหลีนะคะ เราเห็นเขากินกันเราก็อยากกินบ้างนะคะ เดี๋ยวต้องจัดสักหน่อยแล้วนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยโอ้โห เยอะมาก อันนี้ก็น่ากินนะคะวิตัวนี้ก็น่ากินเป็น กิมจิราเมงเหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบแบบว่าแกะห่อต้มยากๆก็มานี่เลยค่ะ แค่ใส่น้ำร้อนนะคะ ก็กินได้แล้วนะคะ มีหลายแบบมาก หลายยี่ห้อนะคะโอ้โห เยอะมากเลยค่ะ เฮ้ยต๊อกบกกี แบบใส่น้ำกินได้เลยอะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือมุมที่แม่บ้านเกาหลีต้องมาดูค่ะ เพราะว่ามุมนี้นะคะมีขายเครื่องปรุงเกาหลีต่างๆ หรือว่าน้ำซอสหมักของเขานะคะ ถ้าเราชอบกินอาหารเกาหลีเนี่ยก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งน้ำจิ้มแล้วก็มีพวกซอสเอาไว้กินกับพวกเนื้อย่างเกาหลีนะคะ หรือว่าตรงนี้ค่ะต๊อกบกกีนะคะ นี่เป็นสิ่งที่เราชอบกินมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นต๊อกที่สามารถเอาไปทำสำเร็จได้เลยนะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากทำเองนะคะง่ายๆก็มีนี่แป้งต๊อกนะคะ หรือว่าเป็นแป้งต๊อกเป็นตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ซื้อพวกเครื่องปรุงต๊อกเนี่ยไปใส่เองได้นะคะเดี๋ยวเขาจะมีพวกเครื่องปรุงอะไรเนี่ยเอาไว้ราดพวกนี้เห็นไหมเนี่ย ทำกับต๊อกได้เลยนะคะ ง่ายๆเลย ฉะนั้นการทำอาหารเกาหลีนะคะ เป็นเรื่องง่ายถ้าเรามาที่นี่ค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือตู้แช่ street food เกาหลีค่ะ ถ้าใครนะคะที่ชอบการกินอาหาร street food ของเกาหลีนะคะ วันนี้ไม่ต้องไปถึงเกาหลีแล้วค่ะ แค่มาที่นี่นะคะ ก็มี street food เกาหลีให้ลองกันค่ะ มีทั้ง corn dog นะคะ มีซุนแดนะคะไส้กรอกเลือดนะคะ หรือเกี๊ยวเกาหลีนะคะ หรือว่านี่ค่ะ เป็นปลาแผ่นนะคะของเกาหลีนะคะ หรือแม้กระทั่งนี่ค่ะ sweet potato นะคะ น่ากินมากเลยนะคะ เราแค่เอากลับบ้านไปอุ่นกินก็ได้แล้ว และตัวนี้ นี่ ตัวนี้พี่เขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ แค่เอาไปทอดนะคะ ก็ได้อาหารเกาหลีอร่อยอร่อยกินแล้วค่ะ และตู้นี้นะคะก็คืออาหารเกาหลีอีกตู้หนึ่งนะคะ ที่เราควรจะมาซื้อไปกินนะคะ มีเนี่ยตัวนี้คิมบับนะคะ ของบริษัทคิมบับคิงนะคะ มีทั้งหมด 5 รสชาติ มี original ทูน่า spicy cheese ทงคัตสึแล้วก็วากิวนะคะ วันก่อนวันก็ซื้อ original ไปกินนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็มีเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย เป็นหนวดปลาบึกนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าเราเห็นในหนังเกาหลีบ่อยมากอะ่ะ เออ น่าซื้อไปลองมากเลย ตู้นี้นะคะก็เป็นตู้แช่แบบว่าเยลลี่แคลอรี่ต่ำที่คนเกาหลีชอบกินนะคะมีพุดดิ้งกิมจิ แล้วตัวนี้ไม่อยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ย ตอนนี้ฮิตมากๆนะคะ มันก็คือไส้กรอกกิมจูค่ะ ถ้าใครดูซีรีส์เกาหลีนะคะโฮมทาวน์ชาชานะคะ ก็จะเห็นว่าคุณหมอยุนเนี่ยชอบกินไส้กรอกตัวนี้มากเลย ไส้กรอกตัวนี้จริงๆหาง่ายมากในเกาหลีนะคะแต่ในไทยเนี่ยหายากมากๆ ฉะนั้นที่นี่มีขายอย่าลืมมาซื้อกันนะ ตู้นี้นะคะเป็นตู้นมเกาหลีแล้วก็น้ำผลไม้ของเกาหลีนะคะ แล้วตัวนี้นะคะชูบะชุบค่ะ เป็นภาษาเกาหลีด้วยนะคะ น่าซื้อไปกินมากนะคะสงสัยต้องลองซื้อไปสักกระป๋องสองกระป๋องนะคะ เอาไปชิมด้วยนะคะนี่ชูบะชุบตัวนี้นะคะ และตรงนี้นะคะที่วานยืนอยู่ก็คือตู้ไอติมเกาหลีค่ะ ไอติมเกาหลีเขานะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีแต่อันที่ดูน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นปลาทายากินะคะ หรือว่าเป็นเมลอนเขาบอกเมลอนนี่ดังมากนะคะ หรือมีไอติมโมจิคาราเมลนะคะ ไอติมแตงโม ถ้าใครอยากกินไอติมเกาหลีนะคะ ก็มาซื้อที่นี่ได้เหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะก็ review ขนมอาหารไอเทมเกาหลีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รวมกันอยู่ที่นี่นะคะ Bora Korean Mart นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาร้านนี้นะคะ สามารถมาได้นะคะ เขาอยู่ในโครงการ Mill Place ตรงข้ามกับ UD Town ค่ะ ร้าน Bora Korean Mart นะคะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ เปิดเวลา 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ ใครอยากจะมาช้อปปิ้งนะคะ อย่าลืมมาที่ร้าน Bora Korean Mart ค่ะ วันนี้วันลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ